สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสร้างก้นกันนะคะ แบบไม่เจ็บเข่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีงอเข่าจะไม่มี squat จะไม่มี lunge แต่ว่าเราจะสามารถสร้างก้นได้ค่ะท่าทั้งหมดนี้นะคะก็คือจะเป็นโฟกัสที่ glute ทั้งหมดเลยทั้ง maximus minimus แล้วก็ medius นะคะจะสร้างก้นกลมได้เลยค่ะ แต่ละท่าเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ท่านะคะ แต่ละท่าเราจะทำกัน สี่สิบห้า วินาที พักระหว่างท่าและระหว่างข้าง สิบห้า วินาทีนะคะ เราจะทำกัน สอง รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็จะเสร็จแล้วค่ะ ก็เข้ามาที่ท่าแรกเลยนะคะ เราจะทำท่า Single Leg Romanian Deadlift นะคะ ท่านี้เจสเคยสอนนะคะ ค่อนข้างบ่อย เราจะวางขาข้างหนึ่งไว้ที่พื้นใช่ไหมคะ ขาข้างหลังแตะไว้ไกลนิดนึงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยทิ่มก้นไปข้างหลังหายใจเข้านะคะ เกร็งหน้าท้องทิ่มก้นไปข้างหลัง เข่าเยอะงอเล็กน้อยนะคะ พับลำตัวลงมาหาหน้าขานะคะ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าเสมอ ดันขึ้นหายใจออก เริ่มค่ะ พับลำตัวนะคะ มาหาหน้าขานะคะทำลงช้าๆนะคะ ขึ้นไวแล้วก็บีบก้นนะคะ หายใจเข้านะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ หายใจออกบีบก้นนะคะ หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องเยอะๆ พับลำตัวมาหาหน้าขานะคะ บีบก้น เวลาขึ้นสุดหายใจออกค่ะ เปิดหน้าอกเอาไว้นะคะ หลังไม่งอนะคะ เปิดหน้าอกเอาไว้ ถ้าเกิดว่าใครมีดัมเบลหรือว่าอะไรที่บ้านนะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา body weight อย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ต้องใช้แค่เสื่อเลย ใส่เข้านะคะ หายใจออก บีบก้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โอเค เราจะมาทำด้านซ้ายนะคะ น้ำหนักจะไม่อยู่ที่ขาที่วางไว้ด้านหลังเลยนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ส้นเท้านะคะ ของขาด้านหน้าเสมอ สอง หนึ่ง ไปค่ะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ พับตัวลงมาด้านหน้า น้ำหนักอยู่ที่ก้นนะคะ ตอนนี้ก้นกำลังเกร็งอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วย หายใจออกนะคะ ตอนขึ้นสุด ลงช้าๆเลย ดันขึ้นหายใจออกนะคะ หนึ่ง นับ หนึ่งถึงห้า นะคะ ตอนลง เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ ให้เอามือจับที่หน้าท้องไว้ก็ได้นะคะ เข่าไม่ต้องงอเยอะเลยนะคะ เข่าจะชี้ไปที่ปลายเท้าเสมอด้วยค่ะ หายใจออกตอนขึ้นสุดนะคะ ลงช้าๆโอเค ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า glute bridge นะคะ ท่านี้ทุกคนรู้จักดีนะคะ นอนลงเลยนะคะ เอามือวางข้างลำตัวเท้าไม่ต้องวางไกลกับก้นมากนะคะ ดันขึ้น ฝืนเปิดเข่าออกเสมอนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้นนะคะ ดันขึ้นด้วยส้นเท้า แล้วบีบก้นนะคะ หมุนสะโพกขึ้นนะคะ ตอนนี้ขึ้นสุด เจสขอเน้นเกร็งนะคะ ไม่ต้องรีบทำเลยนะคะ เกร็งตอนอยู่ข้างบนสักสองวินะคะ หนึ่ง สอง ลง หมุนขาออกเปิดเข่าออกนะคะ ตอนที่ดันขึ้นใช้ส้นเท้าดันขึ้นนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้นนะคะ เราบีบก้น หมุนสะโพกขึ้น บีบก้นเยอะๆตอนอยู่ที่บนนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาเล่นแฮมสตริงกันเล็กน้อยนะคะ นอนคว่ำหน้าลง แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เอาเท้าเข้ามาชิดกันใช่ไหมคะ บีบส้นเท้าลงหาแฮมสตริงเยอะๆเลยค่ะ ไปค่ะ หายใจออกนะคะ ตอนบีบ บีบเอาไว้นิดนึงนะคะ นับสองวิแล้วก็ค่อยผ่อนลง พยายามไม่เกร็งหรือว่า flex ที่เท้าเยอะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกร็งน่องไปด้วย พยายามปล่อยเท้าสบายๆ แล้วให้รู้สึกว่าบีบขาด้านล่างเนี่ย มาที่ต้นขาด้านบนเยอะๆ บีบเข้ามาค่ะ หายใจออกตอนบีบนะคะ หนึ่ง ศูนย์ โอเค ต่อไปนะคะ ปกติเราจะทำท่า Fire Hydrant กันใช่ไหมคะ เราจะเป็นแบบว่านั่ง แต่ว่าวันนี้เราจะยืนนะคะ ยืนแบบนี้นะคะ เปิดขาออกนะคะ อย่าลืมนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้าก่อนนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้า เปิดขาขึ้นค่ะ สะโพกหันไปด้านหน้าเสมอนะคะ สะโพกไม่เปิดออกแบบนี้นะคะ ค้างไว้ข้างบนสองวิ แล้วก็เอาลงค่ะ เวลาลงลงช้าๆ ขึ้นไว บีบ สองวิ หายใจออก หายใจออก ก้นไม่แอนนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้าอยู่นะ อย่าลืมนะคะ สะโพกยังหมุนมาด้านหน้าอยู่นะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้แล้วทำอย่างนี้นะคะ ผิดนะคะ หมุนมาด้านหน้า แล้วก็เปิดขาขึ้น หายใจออกตอนเปิดขาขึ้นเลย สอง หนึ่ง ไป เกร็งหน้าท้องหมุนสะโพกมาด้านหน้าเตะขึ้นนะคะ ถ้ามุมด้านหน้านะคะ จะเป็นประมาณนี้ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ เกิดใครทรงตัวไม่ได้หาอะไรเกาะแบบเจสได้เลย ขึ้นไวนะคะ ลงช้า ค้างสองวิแล้วค่อยลงนะคะ หนึ่ง โอเค ท่าต่อไปนะคะเป็น Donkey Kicks แล้วก็ Extend นะคะ เข้ามาอยู่ที่ท่า all four เนาะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ยืดขาออก แล้วก็ลงมานะคะ พยายามคว่ำสะโพกเสมอ เกร็งหน้าท้องทุกครั้งที่ทำ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ทำช้าๆกับเจสเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องเขม่าท้องเยอะๆหลังไม่แอนหลังไม่โก่งนะคะ หลังเป็นแนวตรงเสมอ สะโพกไม่เปิดขึ้นนะ คว่ำลงกับพื้นอยู่เสมอเลย ทำช้าๆ เกร็งเยอะๆ ยืดขาแล้วเกร็งเยอะๆนะคะ แล้วค่อยเอาลงมา หนึ่ง ศูนย์ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะเปลี่ยนด้านนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หลังไม่แอนอย่างนี้นะ พยายามเก็บก้นเอาไว้ เกร็งหน้าท้อง เตะขึ้นหายใจออก ไปค่ะ เตะยืด เกร็งนะคะ ดึงกลับมา เกร็งหน้าท้องไว้นะ เตะขึ้น ยืด เกร็ง ดึงกลับมา หายใจออก ยาวๆ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ หายใจเข้า หายใจออกยาวๆตอนเตะขึ้น แล้วก็ ยืดเท้าออกไปค่ะ หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก ยาวๆเลย เกร็งหน้าท้องด้วยนะ อย่าลืมเขม่าท้องนะคะ หนึ่ง โอเค ท่าต่อไปนะคะ standing kickback ท่านี้ใครๆก็น่าจะรู้จัก ยืน หมุนสะโพกมาด้านหน้า เตะเท้าไปข้างหลัง งอเข่าเล็กน้อย เปิดปลายเท้าออก แบบเปิดปลายเท้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตะไปข้างหลัง เตะขึ้นแล้วค้างไว้สองวิ แล้วค่อยเอาลงลงช้าๆ ขึ้นไว ขึ้นไว ลงช้า เกร็งหน้าท้องเสมอ ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เราต้องล็อกสะโพกเราให้นิ่งๆนะ ไปแต่ขาอย่างเดียวเลย หมุนสะโพกมาด้านหน้าเสมอ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ หายใจออกตอนเตะขึ้น สอง หนึ่งโอเค ใครเมื่อยก้นอีกฝั่งหนึ่งบ้างที่ยืนอยู่ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจหรือว่าเป็นห่วง เป็นเรื่องปกติเลย ลืมนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้า เกร็งหน้าท้อง เตะไปข้างหลัง เปิดปลายเท้าเล็กน้อยนะ ไปค่ะ
When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find light in your eyes. You'll always be my
ขึ้นไวนะคะ ค้างสองวิแล้วค่อยลง ลงช้าๆ ไม่เหวี่ยงกลับมานะ เกร็งเยอะๆ ตอนขึ้นสุดรู้ว่าเริ่มเมื่อยแล้วนะ แต่ว่าเกร็งไว้ก่อนนะคะ เตะขึ้นเกร็งหายใจออก โอเค ท่าสุดท้ายนะคะ ทำมันจะมาข้างขวาก่อนนะ แล้วค่อยข้างซ้าย all four เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยยืดขาออกไป เราจะ pulse นะคะ เราจะไม่หลังแอนหลังงอแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้อง หมุนสะโพกมาด้านหน้า เตะขึ้นแต่ขานะคะ เราจะไม่ลงสุดนะคะ เกร็งให้สะโพกคว่ำเอาไว้เสมอ เราจะ pulse อยู่ข้างบน ใครเริ่มปวดแล้วบ้าง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครแอนหลังนะ จะรู้สึกเลยว่าปวดหลังแล้วนะคะ ตอนนี้ควรจะปวดก้น แล้วก็ต้นหลัง ต้นขาด้านหลังนะคะ ใครไม่ไหวพักนิดนึงนะคะ กลับไปเตะต่อนะคะ สอง หนึ่ง โอเค โอ้ยนี่แค่รอบแรก จะตายแล้วค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านซ้าย สอง หนึ่ง ยืดเท้าออกไป ไปค่ะ pulse นะคะ อย่าลืมนะ สะโพกคว่ำอยู่เสมอ เกร็งหน้าท้องมากๆเลย ขมวท้องไว้ หลังไม่แอนนะคะ pulse เฉยๆ ไม่ต้องลงเยอะนะคะ เกร็งให้มันอยู่ข้างบนอย่างนั้นแหละ pulse ขึ้นลงเล็กๆ นิดๆ เท่านั้นแหละ ไม่ต้องขึ้นลงเยอะเลยนะคะ เกร็งเอาไว้ เกร็งเอาไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ใจออกทุกครั้ง ที่ pulse ขึ้นนะคะ สอง หนึ่ง โอเค นั่งลงนะคะ ยืดก้นกันเล็กน้อย ยังไม่หมดนะคะ เหลืออีกหนึ่งเซต อันนี้เพิ่งผ่านไปแค่เซตเดียวนะคะ ดีมากๆเลย เป็นอะไรที่ปวดก้น เห็นไหมคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ จัดได้เลยค่ะ อันนี้คือดีมากๆ ท่าแรกนะคะ ใครจำได้บ้าง ยืนขึ้น single leg นะ แล้วก็เอาขาเอาขาข้างนึงมาข้างหลัง โน้มตัวพับตัวลงมาหาหน้าขาอกเปิดเสมอนะคะ เกร็งหน้าท้องเสมอด้วย ดันขึ้นด้วยส้นเท้าหายใจออกเกร็งก้นเยอะๆ ตอนนี้ไม่มีแรงจะเกร็งแล้วนะ แต่เกร็งไปด้วยกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ ขา น้ำหนักอยู่ที่ขาด้านหน้าเสมอนะคะ เกร็งนะคะ ตอนขึ้นสุด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ แล้วก็เกร็งก้น หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเยอะๆ เกร็งเกร็งเกร็ง ดันขึ้นหายใจออก ก่อนที่จะดันขึ้นน้ำหนักจะต้องอยู่ที่ส้นเท้าของขาด้านหน้านะคะ หายใจเข้า หายใจออก เปิดเข่าไปที่ปลายเท้าเสมอด้วยนะ น้ำหนักจะอยู่ที่ขาหลังน้อยมากๆเลย โน้มตัวน้ำหนักไปอยู่ที่ขาด้านหน้าเยอะๆเลยนะคะ โอเค ข้างซ้ายนะคะ ยืนข้างหลังแค่แตะเฉยๆนะ ใครทรงตัวไม่ได้ หาอะไรเกาะได้เลย โน้มตัวมาข้างหน้าเปิดอก เกร็งหน้าท้องหายใจออก ตอนดันขึ้นบีบหน้าท้อง และบีบก้น เวลาที่บีบก้นนะคะ ให้รู้สึกว่าหมุนหน้าขาออก แล้วจะรู้สึกเลย ว่าได้ก้นมากขึ้น เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้อง หายใจออก เกร็งก้น ใจเข้า ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกที่หลังล่างนะคะ ให้บอกตัวเองว่าทิ่มก้นไปข้างหลังนะ งอเข่านิดนึง พับตัวลงมาหาหน้าขา แล้ว ใช้ส้นเท้าเราเนี่ยแหละ ดันก้น ออกมาข้างหน้า แล้วจะรู้สึกเลยค่ะว่า ได้ก้นมากขึ้น โอเค ท่านอนนะคะท่าง่าย <laughs> Glute bridge เท้าวางไม่ต้องไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าวางไกลเกินไปมันจะได้ hamstring นะ หายใจออกตอนดันขึ้นและหมุนสะโพกขึ้นด้วยนะคะ นี่หมุนสะโพกขึ้น เปิดเข่าออกนะคะ จะรู้สึกเลยว่าได้ก้นมากขึ้น เกร็งด้านบนสักสองวินะคะ หายใจออก หนึ่ง สอง ลง หนึ่ง สอง ลง หนึ่ง สอง ลง บีบก้นด้านบน ลง หายใจออก หนึ่ง สอง ลงนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะ โอเค ต่อไปนะคะ นอนคว่ำหน้าลง แฮมสตริงกันนะคะ อย่า relax เท้านะ แค่พับท่อนขาเข้ามาหาที่แฮมสตริงเอาเท้าชิดกันเลยนะคะ บีบเยอะๆ ให้รู้สึกว่าบีบน่องลงมาที่หลังขาเยอะๆ บีบหนึ่งสอง relax หนึ่งสอง relax นะคะ หายใจออกหนึ่งสอง relax หนึ่งสอง relax ค้างไว้สองวินะคะทุกคน หายใจออกตอนบีบ ใจเข้าหายใจออก เข้า ออก โอเค ท่าต่อไปนะคะ standing hydrant ทีละข้างเหมือนเดิม ต้องหมุนสะโพกมาด้านหน้า อันนี้คือหัวใจของการเล่นก้นเลย จะเล่นยังไงให้หลังไม่ปวดนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้าเกร็งหน้าท้อง เปิดเข่าออกด้านข้างไปค่ะ ให้รู้สึกเลยว่าต้องเกร็งหน้าท้องเสมอ ขมแมวหน้าท้องไว้เยอะๆ หนึ่ง สอง ลง ขึ้นไวลงช้านะคะ หายใจออกตอนเตะขึ้น ขึ้นไวลงช้าเกร็งหน้าท้องเสมอ ขึ้นให้สุดเลย แล้วก็ลงช้าๆ อย่าเปิดสะโพกออกไปด้านข้างนะ สะโพกชี้ไปข้างหน้าเสมอนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าบิดตัวนี่คือผิดแล้ว ใครรู้สึกว่าแอนก้นก็ผิดเหมือนกัน เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลย โอเค เปลี่ยนด้านนะคะ พักสิบห้าวิก่อน หายใจออกตอนเตะขึ้น สอง หนึ่งไปค่ะหมุนสะโพกมาด้านหน้าเตะเกร็งหน้าท้อง เตะขึ้นเยอะผ่อนลงช้าๆ ขึ้นไวหายใจออกผ่อนลงช้าๆ ใจออกนะคะผ่อนลงช้าๆ ขึ้นไวผ่อนลงช้า เกร็งเยอะๆนะคะตรงนี้ สร้างกลูตมินิมัสของเรานะคะ โอเค Donkey kicks to extend มา all four ไม่แอนอย่างนี้นะหมุนสะโพกมาด้านหน้าเกร็งหน้าท้อง คลิกขึ้นนะคะแล้วก็ยืดขาออกไป ขึ้นเกร็งหายใจออกยาวๆหายใจเข้า หายใจออกเกร็งเยอะๆเข้านะคะ ออกนับหนึ่งสองแล้วค่อยเอาลงนะคะ หนึ่ง สองลงอ่ะสามดีกว่าหนึ่งสองสาม ลง หนึ่งสองสามลง หายใจออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจออก ก้าวสับสนนิดนึงนะคะ ออก เข้า โอเคเปลี่ยนด้านนะคราวนี้ อย่าลืมนะหลังไม่แอนนะคะเกร็งหน้าท้องมากๆไม่งั้นจะปวดหลังได้นะ สองหนึ่งไปค่ะหายใจออกยืดขา เอาดึงกลับมา หายใจออกยืดขาเกร็งดึงกลับมาสะโพกคว่ำอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆเลยอย่างนี้เลยค่ะ
And your stars are burnt out, and your heart makes no sound.
ใจออกยาวๆเกร็งหน้าท้องหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ ทำช้าๆนะคะเวลาที่เกร็งเกร็งยาวๆเลย ใจเข้า หายใจออก ศูนย์โอเคพักนะคะ standing kick back ยืนขึ้นหาอะไรเกาะ ยืนธรรมดาหมุนสะโพกมาด้านหน้าเหมือนเดิมเกร็งหน้าท้องเตะไปข้างหลังสะโพกหันไปด้านหน้าเสมอนะคะ ยืนเตะนะคะ หลังไม่แอนแบบนี้นะคะ เอามือจับตรงข้างหลังนี้ไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าหลังไปด้วยเนี่ยให้บิดกลับมาเลย เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะคะ ชี้ไป สี่สิบห้า องศาจะรู้สึกเลยว่าได้ก้นเยอะขึ้น ขึ้นไวนับหนึ่งสองลงช้าๆหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหายใจออกนะคะ ตอนเตะขึ้น มีสมาธินะคะ หายใจออกตอนเตะขึ้น ทำช้าๆลงช้าๆด้วยนะคะ สอง หนึ่งโอเค เปลี่ยนด้านนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้านะอย่าลืม สองหนึ่งหมุนสะโพกมาด้านหน้าเกร็งหน้าท้องเตะไปตัดขานะคะหลังไม่แอนแบบนี้นะ เตะไปตัดขาสังเกตนะคะ หน้าท้องเกร็งเสมอ ลำตัวเจสจะไม่ขยับเลยนะ สอง หนึ่งสองลงช้าๆขึ้นไว เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ทำช้าๆนะคะอย่ารีบ หายใจออกเปิดปลายเท้าออกด้วยนะคะอย่าลืม โอเค โอ้ปวดก้นเหลือเกิน เข้ามาที่ all four ยืดขาแล้ว pulse จำได้ไหมท่านี้สุดๆไปเลย สอง หนึ่งโอเคยืดขาออกไปนะคะ pulse ข้างบน อย่าลืมนะคะสะโพกคว่ำอยู่เสมอ ไม่เปิดอย่างนี้นะคว่ำนะคะ pulse ขาไปเรื่อยๆขมแมวท้องขมแมวท้องเยอะๆเกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ ให้สูงที่สุดแต่หลังต้องไม่แอน สะโพกคว่ำนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้า เกร็งท้องเยอะๆเลย pulse ไปนะคะขึ้นลงสั้นๆเท่านั้นเอง ง่ายๆท่านี้ เอ้ยไม่ไหวแล้ว ไปค่ะสี่สามสอง หนึ่ง โอเค ด้านซ้ายนะคะอีกนิดเดียวจะจบแล้วนะคะสุดท้ายแล้วจริงๆ ปวดก้นเหลือเกินวันนี้สองหนึ่ง ไป สะโพกคว่ำนะหลังไม่แอนเกร็งหน้าท้องเสมอ
You'll always be my
เปิดปลายเท้าออกหน่อยได้นะคะ แต่ขาคือยืดตึงแล้วก็ เท้าเตะขึ้นลงสั้นๆเท่านั้น เราจะไม่มีพักกล้ามนะคะ อันนี้ เกร็งกล้ามก้นกันตลอดเวลาเลย
You'll always
หายใจออกตอนเตะขึ้น
my sky.
อย่าลืมเขมวหน้าท้องนะ สะโพกคว่ำหลังไม่แอน สอง หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ มาอยู่ที่ท่าชายโพสนะคะ ยืดก้นกันนิดนึงนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ขยับซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆ ให้มันยืดก้นหน่อยนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเข้ามาที่ท่า Pigeon Pose นะคะ จะวาดขาข้างหนึ่งเอาข้างซ้ายก่อนละกันมาข้างหน้า อีกขาอีกข้างหนึ่งยืดไปข้างหลังแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวนะคะ เอาขาข้างนี้กลับมาหน่อยก็ได้ แล้วก็โน้มตัวลงไปข้างหน้า ขยับสะโพกซ้ายขวาซ้ายขวา เพื่อยืดก้นกันนิดนึงนะคะ ลงต่ำไปอีกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไหว อยู่กับตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะ จะนับสักสิบวินะคะ จากตรงนี้นะ โอเค ดันตัวเองขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนข้างกัน โอเค เอาขาข้างนี้ลากกลับไปก่อนเนาะ ไปที่ท่าแพลงก์ จากนั้นเนี่ยสลับมาอีกข้างหนึ่ง วางเท้าลง พยายามกดสะโพกลงกับพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ขยับซ้ายขวาซ้ายขวานิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆ วางศอกลงไปที่พื้น ถ้าเกิดว่าได้ทั้งตัวลงไปเลยนะคะ จะนับกันอีกสิบวินะคะ ตรงนี้ โอเค ค่อยๆดันตัวขึ้นมานะคะ เยี่ยมเลยค่ะ กลับมานั่งขัดสมาธิ แล้วก็ ยืดตัวไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะขอขยับลงหน่อย ยืดตัวไปข้างหน้า ให้ได้ไกลที่สุด จากนั้นดันตัวกลับมา โอเค วันนี้นะคะก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไม่เจ็บเข่าด้วย ก็อย่าลืมติดตามกันทุกคลิปเลยนะคะ จะจะมีคลิปมาทุกวันเลย หรือว่าวันเว้นวันก็ได้ถ้าเกิดว่ามีเวลาไม่ค่อยพอนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำตามกันจนจบเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็รูปกระดิ่งจะได้มาเล่นด้วยกันทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ